เขาไม่ไล่กูแน่นอนกูดูจากทรงแล้ว ต่อให้เป็นตัวอะไรก็เถอะ
โทเทมไฟ เอาด็อกเตอร์ ใช่ปะ เฮ้ยไอ้เฮีย
อันติ อยู่บนซ้ายบนเหรอ
เอ่อ อยู่บนเลยไม่ใช่ซ้ายบน
เราเรื่อง
เฮ้ยโห
ไอเฟิร์นไม่เดิน
เกิน
ยืนเช็คอะไร
ไอ้เฮียเกินมันยัดไม้จัดเลยนะ
เตอร์เก็บสีได้ครับ
แบบถูเข้ามาเลย
สองเกมเลยครับเดี๋ยวดูเกมที่สองเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้ วันนี้รอบสิบหกทีม เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ไม่พี่พี่พี่แข่งไงพี่ยังโอนไอดีให้เขาไม่ได้ไอดีเนี้ยพี่ก็ยังเข้าเล่นได้อยู่เดี๋ยวรอแข่งจบอะไรจบก็เดี๋ยวเอาไอดีนี้เดี๋ยวต้องโอนเมลเปลี่ยนเมลอะไรให้เขาแล้ว ใช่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  วันนี้มีแข่งไงยังยังคือไอดีที่เขาขายเขาไปอ่ะเขาโอนเงินมาให้เราแล้ว เขาบอกว่าแค่เราแข่งจบอะไรเสร็จแล้วค่อยไป
แกะยังไปแกะยังไปแกะยังไปแกะยัง
ยังยังยังกูปั่นอยู่จะเสร็จแล้ว แค่เราแข่งเสร็จปุ๊บเราค่อยไปโอนไอดี เปลี่ยนเมล อยู่ไหนวะเอ้าไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่ามาจากตรงไหนไอ้สัตว์จะเสร็จแล้วนะเครื่องนั้นน่ะตรงบ้านแดงอ่ะเฮ้ยเก้าสิบห้าแล้ว
ห้าสิบห้าบอกจะเสร็จแล้วอยู่เครื่องไหน
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
อ๋อเก้าสิบห้า
แกะไว้เทมแล้ว
อยู่กับกูนะ
โอ้โห
ทศบอกว่าทศตามไม่ทันว่ะตามกูไม่ทันพี่เอกว่าไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยโอ้โหไม่หายเนี่ยยังมีรูนอยู่เลย
กูไม่น่าไป โยกเลยหน้าพับแม่งไปเลยไอ้สัส
ใครวะพี่เอกเหรอ โอ้โห แยกกันปั่น ทุกเครื่องทุกคนไป ผมว่าเครื่องนั้นจะเสร็จละ เช็คกับไมโครโฟนก่อน โอ้โหเครื่องนั้นเสร็จจนได้อะ ปั่นกันไวเกิน
โอ
อีกอันห้นึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
จะเสร็จแล้วนะให้เสร็จก่อนสวัสดีครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำไมคนอื่นตื้อแล้วได้แล้วแล้วผมโอ้โห
แล้วก็ตัวนี้มันช่ำอ่ะ
ขอใส่มาเจ็ดหมื่นห้าเฟยไม่ปล่อยไหวเหรอวะ เอาไปเลยเว้ยเจ็ดหมื่นห้าเว้ย
เฟยให้ เฟยให้พี่แสนหนึ่งพี่ไม่ขายไม่ใช่เหรอ
กลับมาแล้ว
อะไร
<laughs>
ไอ้เฟิร์นไปไกลๆดิ อยู่กู
มีคน
เอาไม่เอา
ช่องแชทกูบอกว่าเจอคนตั้งชื่อเลยแบบโซโห แล้วก็ใช้โปร
ใช่เหรอวะ
<laughs> ไม่รู้
โคตรโคตรดีเลย
ก็ดีเลย
ดีนะเว้ย ดีนะเว้ยมันเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วอะ บ่อยมากเจอเจอเยอะมากดีนะเว้ยแล้วพอเขาเข้ามาเล่นเย็ดแม่เจอความเก่งกาจของกู
<laughs>
คือแบบว่ากูมหาเทพขนาดนี้เขาก็เลยแบบโอ้โหติดตามเลยติดตามเลยไม่ได้โปรนี่หว่าโหดจริงอะไรเงี้ย
แล้วมันอ๋อมันเขาบอกว่าช่องแชทบอกว่ามันบอกว่าโซโหเฉยๆครับคนนั้นอะ
เออก็มาเดแม่เย็ด
<laughs> ช่วยให้
อยู่กูบ้านแดง
ลุงอยู่แถวตรงตรงนี้ปะเนี่ย
แล้วกูกระโดดเข้ามาทำไม โอ้กูกระโดดเข้ามาให้เขาตีโอ้โอ้
อยู่เพื่อนอยู่ขวาล่าง
โอ้กูกระโดดเข้ามาให้เขาตีโอ้โอ้
แย่ละแย่ละ
เลย <laughs> ใครเป็นใคร อะไรอะเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ก็ต้องอยู่แถวนี้ดิ จะไปไหน โอ้ย หายเจ็บแล้วอ่ะ เอาคิดดูดิ โอเค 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 โอเค
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
มันตั้งชื่ออะไรตั้งชื่อว่าโซโหอะนะ
โอ้โห what the hell แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วว่ากูแย่เปล่าวะแย่เดี๋ยวอย่างงี้ อะไรใจเย็นนะน้องแหม พี่ก็คนน้องก็คน พี่ก็คนน้องก็คนแหมต่างคนต่างคนต่างคนต่างเป็นคน ฮัลโหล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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ขวาบน ช่วยด้วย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 
ขวาบนเลย
อยู่อยู่ขวาล่าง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 ขวาอยู่ขวาล่าง
นี่ขวาล่างให้เหรอ โอ้ แย่แล้ว
ขวาล่างไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่แจ้งจุดผิดนิดเดียวแจ้งจุดผิดนิดเดียวไม่ไม่แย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 ่ดูขนาดนี้ลองแย่บ้าเปล่าบ้าเปล่าบ้าเปล่า
จูก็มั่วบอกแบบก็มั่ว แย่แล้ว
บ้าเปล่าเรียบร้อย
ทิ้งพี่ไปแล้วเนี่ยเอ้าตาม
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งก็แบบว่าแบบหลงอะน้องพี่จุกหลงอะ
ก็เมื่อกี้ผมป่วนให้ไง
โอเคได้เลยโอเค เฮ้ยโอ้โหเขาสาตายยากแล้ว ฉีกเก่ง อาฉีกเอ้ยเอ้ยเอ้ย ฉีกเก่ง โอ้ยอยู่ไหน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  จุดไฟอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย
ไม่ได้ป่วนเสือกมาวิ่งพัน
ไม่ปวดก็เหี้ย
มันไล่กูแล้ว
ขาพันแข้งพันขา
แหละ
เขาเรียกว่าเสือกมาวิ่งพันแข้งพันขาไม่ได้ป่วน
เรื่องเมื่อกี้บอกให้ช่วยหน่อยอะไรวะ
ไม่ได้บอกให้ช่วยก็บอกว่าบอกว่ามามาขวามาขวา ไม่เคยอยากให้ช่วย ช่วยตัวเองได้
กลับไปขวาล่างนะ มันกลับไปขวาล่าง
อยู่กู
รูนอยู่ไหนวะเฮีย
ไม่ต้องช่วยแล้วตอนนี้ต้องช่วยแล้วขอช่วยขอทีมหน่อยขอทีมนี้ดีหน่อย ขอทีมนี้ดีหน่อยเอาไปก่อน
ปั่นอยู่ซ้ายบน
เฮ้ยมันไม่ทืบไม้ขวาล่างเฮ้ย
ในบ้านใหญ่ไม่มีโทเทมเหรออยู่ไหนวะเนี่ยกูหาโทเทมนานไม่เห็นเจอที
เฮ้ยมันไม่ทืบไม้มันไม่ทืบไม้มันไม่ทืบไม้ช่วยกูด้วยกูกำลังวิ่งลงไปขวากลางแล้ววิ่งลงไปบ้านแดง
ปั่นอยู่ซ้ายบนปั่นอยู่ซ้ายบน
กำลังวิ่งไปวิ่งไปซ้ายบนกำลังวิ่งไปซ้ายบน
เฮียโทเทมอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย add-on อันนี้ถ้ามันมันขั้นสามแล้วมันตรวจตายยากไม่ได้หรอวะ
แน่นอนเลย
เปล่าหรอกเพราะกูตายแล้วคือเฮ้ยช่วยกูด้วยกูมาซ้ายบนแล้ว โอ้โหทีมทีมกันเล่นขนาดไหน
เราต้องเจอกันอีกสักยก เราต้องเจอกันอีกสักยกว่าผมว่า เออให้มันได้อย่างนั้น แล้วก็กาฉีกเข้าไปแมทเทพโอ้โห รู้เรื่องกับเบื้องแตก โอเค หาเครื่องไป ผมว่าคนนี้พี่เอกแน่เลยว่าใครวะไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เขาจุกเป็นทุกคนอ่ะ ทุกคนในตี้เขาก็เหมือนพี่เอกทุกคนอ่ะ อะดูดิ
โอ้ที่มันเกิดติดกันเลยนี่หว่า
มึงเอาไปที่หน้าก่อนนะอีกหนึ่งพันนั้นน้อง
คืออะไร
ไม่ต้องมาพูดหรอก ดูพี่จูก็พอน้อง
มีกุญแจนะ อยู่รถแดงอ่ะ ในกล่อง กั้นหน้าต่างนะตัวเนี้ย
กันหน้าทางด้วยเหรอวะ
เพื่อนเหลือเครื่องปั่นคนเดียว
เขาคันหน้าทางด้วยเหรอวะ เฮ้ยโอ้โหกูไม่ทันนะเนี่ย
ทัน
ไม่ทันไม่ทัน เอาไปที่หน้าก่อน เฮ้ยทีมโอ้เครื่องเดียวนะปั่นนัดเหลือเกิน โอ้โหไม่ไม่แบบไม่ไม่ปั่นอีกแบบสิบแปดเครื่องอ่ะถ้าจูค่อยขนาดนี้ยังไม่นี่ไม่ได้อ่ะ
ก็พี่ลากมาไงผมก็เลยต้องลุก
โอ้โห เอ้าหลอกไฟกูทำไมหันหน้าใส่กูทำไม
เอ้ยหลุมอยู่ซ้ายบนหลุมอยู่ซ้ายบนตรงเครื่องเสร็จแมนเอลที
เอ้ยเบนมายัง
พี่เอกไปกุญแจดิ
ไม่ไอ้กูโอ้โหกูจุกอยู่
กูไม่ได้ถือกุญแจกูถือพยาบาล
อ่าผมถือให้แล้วผมถือให้แล้วผมเอามาแล้วผมเอามาแล้ว
กูถือพยาบาล
มาดีมาดีมาดี
ไปดิพี่เอก
ซ้ายบนเอลที
ไปดิพี่เอก
ไปไม่ได้
ไปได้ก็
เอ้ยแบบแชมป์โปลิกไปไม่ได้เหรอวะ
ก็เออ
เฮ้ยเบนเบนบอกเร็วเบนบอกเร็ว
<laughs> ก็ตันมาดิ
โอ้ต้องถึงมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไปเร็วไปเร็วไอ้เฟิร์นตรงไหนตรงไหน
เออวิ่งไปวิ่งไป เปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดเปิดเร็ว
เปิดเลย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 เบนเร็ว
เอาเพื่อนมันออกได้ปะมือใหม่นะจ้า
โอ้โห มือใหม่นะจ๊ะ
มือใหม่นะจ๊ะ <laughs> มือใหม่นะจ๊ะ
เออใช่
ออกได้
สวัสดีขวัญสวัสดีครับไม่เคยอยากให้ช่วยไอ้เฟิร์นไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยออกแล้ว
โอเค โอเค เอ้ยเมื่อกี้คือ มิสเตอร์ไรเฟิล เอาเรื่องว่ะ เขาตายยากไปแล้วดิเอ้าโหกูติดอะไรบ้านเล็กทุกทีเลย โอเค คือเขาปั่นเสร็จได้แล้วจริงผมว่า มาเดี๋ยววะ ไม่ไหวแล้วนะ เออให้มันได้อย่างงี้ ด็อกเตอร์ skill กูไม่ได้ใช้เลย ตามนี้อีกทีนึง ขอละขอละขอละกูขอละโอ้โหเอ้าเฮ้ยเขามีไทยอะอ๋อ เราไม่ได้ไล่เขาเมื่อกี้ โอเคกูขอแหละ มิสเตอร์ไรเฟิล ไม่ ไม่นะไม่นะ ไม่นะ What the heck What
คือพี่จุกนานมากอ่ะโอ้โหทวิต
เฮ้ยทวิตทีวี
เขา stream ปะเนี่ย
ทีวีเรียบร้อย stream แน่นอนก็เรียบร้อยเลยแล้วกัน
ทวิตทีวี ไหนกูดูก่อน stream เปล่า
ไอ้ขอ stream ขอ stream เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เออ stream จริงด้วย
ตีมตีมอยู่ตีมอยู่เรือดำน้ำกดติดตาม
โอ้โหแล้วโหแล้วกูจุกแล้วกู
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
เนี่ย
แล้วกูจุกนานด้วยเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปลงนะครับ